เป็นรอบของลัดดาแลนด์ แล้วหนูเห็นพี่มิวอ่ะลงจากรถ หนูแบบกรี๊ดขึ้นมา แล้วเรื่องแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดของหนูอ่ะแล้วแบบโอ๊ยเสียดายมากเลยอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ สวยจริงๆนะสวยแบบ สวยมากเลยอ่ะ
อืม
อยากเจออ่ะ ใครได้เจอเราบ้างอ่ะ มีใครได้เจอแล้วมิว
เออ คือตามเน็ตอยู่ไปเจอตรงไหน
เดี๋ยวถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เพิ่งถ่ายค่ะ
โทษนะคะ ใครอ่ะ
เอาขอถ่ายเลย
เกาหลีป่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
หน้าสวยกว่าเรา ไม่เป็นไรหนูขอไฟล์รูปเล็ก เดี๋ยวเอาลงไอจีแล้วกัน จะได้เป็นรูปใหญ่สำหรับหนู ดูดิอ้าวทำไมโป๊มิวกับหัว
มันกลับอยู่แล้ว
วัน วันจันทร์ บวงสรวง ตามได้ไหม ได้เหรอ
ตกลงมันตึกไหนแน่
เขาเชิญชวนอยู่ว่า ทรูพัฒนาการ
ทรูทาวเวอร์สอง แต่นิคิวลง
ลงไปรัชดาใช่ไหม
นิคิวลงทูรัชดาแต่จริงๆมันต้องเป็นทรูทาวเวอร์
เขาบอกไป
จริงๆไม่ใช่ทูรัชดา
ไม่มันตึกเขาเรียกตึกสอง
เดี๋ยวหนูไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านเขาเปิดยังเขาเปิดแอร์แล้ว
วงสรวงเปิดแล้ว ห้องนี้
พอยัง
จะไปอยู่กันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกินส้มตำรอ
ห้องน้ำที่ข้างหน้าห้องน้ำที่มันจะมีที่นั่ง
แล้วมันมีอากาศหายใจเหรอ
มีมี มันมันกว้างนะ
อุตส่าห์มาที่นี่นึกว่าจะมีที่ให้รอเอาตังค์คืนเลย
เราไปจากไหน
ไม่เอาตังค์คืนหนักครึ่งจากค่าไม่มีที่รอ
ที่ตรงนั้นคือที่แถมอยู่แล้วค่าเช่าแค่จะ
ทำไมเขาไม่มีเฮ้ยตื่นเต้นคือนอนไม่หลับเลย อุตส่าห์ไปออกกำลังกายให้เหนื่อยๆนะเมื่อวานไปวิ่งเมื่อวานไปวิ่งตอนชั่วโมง อุตส่าห์ให้ตัวเองเหนื่อย
วิ่งไปกี่โล จริงๆที่นอนไม่หลับไม่ได้ตื่นเต้นหรอกเพราะไปวิ่งนี่แหละ
ไม่ตื่นเต้นวิ่งตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มอ่ะ
โอ้
ออกกำลังกายกลางคืนไม่ค่อยหลับ แต่นี่เอาเท้าแช่น้ำอุ่นนะ
ตอนนี้มันทำงานไปแล้วอ่ะ
คือคือสมองตื่นแต่ว่าขาขาพักไง
ขาหลับ
แล้ววันยกเวทด้วย ยกข้างละแปดโหหนักหนักหัวมาก
แปดครั้งหรือแปดโล
แปดทีข้างละแปดครั้ง
ตกใจนึกว่าแปดโล
คิดว่าแปดปอนด์
แปดโล
สองโล ขาละเอียด
แล้วเลขแปดนี่ก็นึกว่าแปดโลนะ
มันขึ้นได้ไงอ่ะ นะ
ไม่คิดว่าแปดปอนด์
เผื่อไม่ขึ้นเหมือนกันเราต้องแบบเกรง
แปดแปดครั้งมันแค่หนึ่งยกเองนี่
จริงนี้มันต้องเซตละสิบห้า
ก็บอกว่าแปด
กล้องนี้ไม่ดีหรอกสู้โฟนไม่ได้
สี่สี่แล้วก็สี่
อืม
กิโล มันมีเร็วมันมีช้าอยู่นะ
สีเขียวก็หนักหนักรอง โอ๊ยหนักรองคือ
เหตุผล
คืออะไร หนัก อันนี้เบาสุด
จ้ะปา
แล้วก็อันรองเบา
เนี่ย
ปาไป
ไปบวงสรวงกัน
บวงสรวงค่ะ
อืม
ทุกคนตามไปบวงสรวงกันค่ะ
วงงานเหรอ
เริ่มประมาณ